ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ขอพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส นำรัฐมนตรี เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณ ในโอกาส ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี พระพุทธเจ้าข้าด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ ของประเทศ และประชาชน ทั้งจะรักษาไว้ และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ทุกประการ
โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ประชาชนทุกคน ต่างก็ต้องการความสุข และความมั่นคงปลอดภัย การที่ท่านทั้งหลาย ซึ่งมีหน้าที่บริหาร กิจการบ้านเมือง เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ได้ตั้งปณิธานไว้ อย่างถูกต้อง ว่าจะทำหน้าที่ อย่างดีที่สุด และประกาศปณิธานนั้น อย่างหนักแน่นเข้มแข็ง ก็จะเป็นการเพิ่มพูนกำลังใจ ให้แก่ตนเอง และเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนได้ ข้าพเจ้าจึงขอเอาใจช่วยทุกท่าน และขอให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความ สามารถ และด้วยความคิด จิตใจที่เป็นสุจริต เพื่อนำพาชาติบ้านเมือง ไปสู่ความเจริญมั่นคง อย่างยั่งยืน